ขอขอบคุณนะครับยอดโดเนทจากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้อาจจะอ่านไม่ครบหมดนะครับแต่จะแยกไปอ่านคลิปที่สองถึงคลิปที่ห้านะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆที่โอนผ่านบัญชีธนาคารจะไม่ขึ้นชื่อนะครับขอขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทจุดหนึ่งแปดนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับห้าสิบเอ็ดบาทนะครับผม และก็ขอขอบคุณนะครับคุณอัสดง เก้าจุดสามศูนย์ บาท เหลือเท่านี้ครับไว้มาโดเนทให้อีกขอบคุณมากนะครับ และคนต่อไปนะครับคุณกิตติศักดิ์สิบห้าบาท ไม่มีข้อความมาขอบคุณนะครับ และก็คุณทวนทนสิบบาทไม่มีข้อความเหมือนกันขอบคุณมากนะครับ และก็คุณดำรงศักดิ์ยี่สิบบาทไม่มีข้อความเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคุณพิสิทธิ์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บาทเจ็ดจักรพรรดิไปยืมเตากันยืมเตาน่าจะอีก สามถึงสี่ ตอนนะครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับฮะท่านลุงเย่ท่านคาดเดาถูกอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินท่านพูดออกมาก่อนเลยล่ะ และก็อีกอย่างนั้นอ๋องจากเมืองเล็กๆแห่งนี้จะไปมีสมบัติล้ำค่าระดับที่เจ็ดได้อย่างไรกัน เรื่องนั้นตัวข้าเองก็ไม่ทราบแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นข้าได้ยินข่าวลือว่าคนที่ฆ่าเฉิงเฟยซื่อนั่นก็คือหลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้ เออเออคือว่าแม่นางข้าขอแนะนำให้ท่านปรับมูลอักษรแผ่นหยกพวกนี้แบบแยกกันเถอะเพราะว่าถ้าหากนำมันทั้งสามแผ่นมาประมูลพร้อมกันราคานั้นมันจะสูงกว่าอย่างที่คิดและถ้าหากแม่นางทำเช่นนั้นมูลค่าของมันอาจจะถูกลดน้อยลงไปด้วยถ้าเกิดท่านขายแยกในแต่ละส่วนมันได้ราคาดีกว่านี้อย่างแน่นอน นั่นแหละผู้อาวุโสเหมยทำเช่นนั้นละถูกแล้วข้าต้องใจเย็นก่อนถ้าเกิดขายทั้งสามอย่างรวมกันข้าคงไม่มีปัญญาจ่ายได้อย่างแน่นอน ทำตามที่เขาบอกหมิงวู ถ้าอย่างนั้นข้าขอทำตามที่ผู้อาวุโสเหมยชี้แนะก็แล้วกัน ถ้าเช่นนั้นก็เอาตามที่ข้าบอกก็แล้วกันนะแม่นางนี่พวกท่านทั้งหลายเมื่อครู่นั้นพวกท่านก็ได้ยินไปแล้วนี่ว่าสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในแผ่นหยกพวกนี้เป็นสมบัติล้ำค่าระดับที่เจ็ดทั้งหมด แม่นางคนนี้จะเป็นคนอธิบายสิ่งของล้ำค่าทั้งสามสิ่งนี้ให้พวกท่านได้ฟังเอง มาเริ่มได้เลยข้าพร้อมแล้วต่อให้ต้องแคะกระปุกทั้งหมดที่มีข้าก็ไม่ยอมปล่อยให้สิ่งของล้ำค่าเช่นนี้หลุดมือไปได้อย่างแน่นอนรอข้ารอข้าก่อนยาเม็ดซุนหยางของข้า ยาเม็ดซุนหยางนั้นเป็นยาเม็ดระดับที่เจ็ดที่สามารถช่วยให้เอ่อเหล่าสุภาพบุรุษนั้นกู้คืนรูปแบบหยางบริสุทธิ์ดั้งเดิมของพวกเขาได้ ทำให้ร่างกายนั้นกลับมาบริสุทธิ์เหมือนเด็กอีกครั้ง ส่วนชุดคลุมเกาะแห่งรุ่งอรุณทั้งนั้นเป็นชุดรบระดับที่เจ็ดมันสามารถลบล้างการโจมตีทั้งหมดของเหล่าจอมยุทธที่อยู่ต่ำกว่าระดับที่แปดได้ ส่วนค่ายกล ดาบหมาป่าแห่งเท่าธุลีนั้นเป็นรูปแบบค่ายกลระดับที่เจ็ดหากสามารถใช้งานได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถฆ่าได้ถึงกระทั่งจอมยุทธขั้นที่แปดเลยเชียว อ๋อ สามารถป้องกันและโจมตีได้ถึงจอมยุทธขั้นที่แปดเลยอย่างนั้นเหรอ ไหนบอกว่าเป็นของระดับที่เจ็ดทำไมถึงสามารถต่อกรกับจอมยุทธขั้นที่แปดได้ล่ะ ของสิ่งเหล่านี้นี่มันราวกับว่าถูกประทานจากสวรรค์เลยแฮะเหล่าจอมยุทธขั้นที่แปดอย่างนั้นเหรอ พวกเขานั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งสุดๆ แต่เมื่อเปิดการใช้งานรูปแบบค่ายกลนั่นสามารถจัดการได้พวกเขาเลยทันที โอ้โห ดีละข้าต้องการข้าต้องการดาบค่ายกลหมาป่าเท่าธุลีนั่น เฮ้อพวกเจ้าจะรู้อะไรไป รูปแบบค่ายกลนั่นต้องใช้งานได้อย่างเต็มที่เท่านั้นจึงจะสามารถจัดการกับเหล่าจอมยุทธขั้นที่แปดได้ชุดคลุมเกาะอรุณทั้งห้านั่นน่ะสิถึงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีประโยชน์ที่สุดไม่เห็นจำเป็นต้องใช้งานเพียงแค่สวมไว้ก็สามารถป้องกันการโจมตีได้นี่สิถึงจะมีประโยชน์มากที่สุดนั่นสินะของทั้งสองสิ่งนี้ต่างมีประโยชน์ว่าแต่ว่ายาโอสถที่ถูกเรียกว่าสุนหยวนนั่นไม่เห็นมันจะมีประโยชน์อะไรเลยสักนิดกู้คืนร่างหยางบริสุทธิ์ของพวกเราอย่างนั้นเหรอ กู้คืนมาแล้วยังไงผ่านไปคืนเดียวข้าไปหอนางลมข้าก็สูญเสียไปอีกเช่นเคยของแบบนี้ช่างไร้ประโยชน์ยิ่งนัก เจ้าพวกคนโง่เขลาเอ้ยรูปแบบของยานบริสุทธิ์นั้นโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกับการเกิดใหม่สำหรับผู้ฝึกฝนบางคนเลยด้วยซ้ำมีเคล็ดวิชาพิเศษบางอย่างที่ต้องใช้รูปร่างกายอย่างบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะสามารถเรียนรู้ได้ คนเหล่านี้ช่างไม่รู้อะไรยิ่งนักของที่อยู่ในแผ่นศิลาหยกนั้นเป็นเพียงแค่สูตรที่ใช้ในการหลอมชุดเกราะและสร้างค่ายกลเท่านั้นชุดคลุมเกราะอรุณทั้งห้าอย่างนั้นเหรอผู้ที่จะสามารถสร้างชุดคลุมนี้ได้ต้องอยู่ในระดับอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่แปดขึ้นไปเท่านั้นแน่นอนว่าในเมื่อเขาอยู่ในความแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดคลุมพวกนี้พวกเขานั้นก็สามารถป้องกันการโจมตีของเหล่าจอมยุทธที่อยู่ต่ำกว่าระดับที่แปดอยู่ดี ส่วนค่ายกลดาบหมาป่าเท่าธุลีนั้นถ้าสามารถเปิดใช้งานค่ายกลได้อย่างเต็มที่และใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญก็จะสามารถฆ่าได้ถึงเหล่าจอมยุทธขั้นที่แปดเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกกบในกะลา ถ้าหากใครสามารถใช้รูปแบบค่ายกล ดาวหมาป่าแห่งเท่าธุลีได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ คนผู้นั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่สูงกว่าระดับที่ แปด อยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องใช้ค่ายกลให้เสียเวลาหรอก แต่ต่อให้พวกเขามีมันไว้ในครอบครอง แล้วใครกันล่ะ ที่จะสามารถสร้างชุดคลุมให้กับพวกเขา แล้วก็ค่ายกลนั่นอีก ต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับที่ แปด ขึ้นไปเท่านั้น ทั่วทั้งอาณาจักรเพิงพบค่ำแห่งนี้ จะไปมีนักเล่นแร่แปรธาตุระดับนั้นได้อย่างไรกัน หลังจากการสู้รบอย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงครอบครอง วัตถุอันล้ำค่าทั้งสามชิ้นนี้ แผ่นหยกทั้งสามแผ่นก็ถูกขายในราคารวมกันทั้งหมด หินศิลาหยวนระดับสูง สองหมื่นสองพัน ก้อน หัวหน้าซูนั้นเขาได้รับสูตรยา ซุนหยางอย่างที่เขาต้องการ ฉินลู่ยู่นั้น เขาเป็นผู้ชนะในการประมูลชุดคลุมเกาะรุ่งอรุณทั้งห้า ส่วนค่ายกลดาบหมาป่าแห่งเท่าธุลีนั้น ถูกประมูลโดยห้องของสมาชิกอันทรงเกียรติหมายเลขสอง